เรื่องเล่า 3 นาที สาระดีๆ การเงินการคลัง วันนี้เสนอตอน การเดินทางไปราชการกลับภูมิลำเนาเดิม ตามพระราชกฤษฎีกาค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ พ.ศ. 2526 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ได้ให้คำนิยามของภูมิลำเนาเดิมว่าหมายถึง ท้องที่ที่เริ่มรับราชการกลับเข้ารับราชการใหม่ หรือได้รับการบรรจุเป็นลูกจ้างครั้งแรก หรือครั้งสุดท้าย แล้วแต่กรณีค่ะ การเดินทางเพื่อกลับภูมิลำเนาเดิม ให้หมายถึง การเดินทางเพื่อกลับภูมิลำเนาเดิมของผู้เดินทางไปราชการประจำในกรณีที่ออกจากราชการหรือถูกสั่งพักราชการ หากข้าราชการที่ออกจากราชการหรือลูกจ้างซึ่งทางราชการเลิกจ้าง จะเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางสำหรับตนเองและครอบครัวได้เฉพาะค่าเช่าที่พัก ค่าพาหนะ และค่าขนย้ายสิ่งของส่วนตัวเพื่อกลับภูมิลำเนาเดิม ตามอัตราสำหรับตำแหน่ง ระดับชั้น หรือยศครั้งสุดท้ายก่อนออกจากราชการหรือเลิกจ้างนะคะ หากระหว่างการเดินทางกลับ ข้าราชการหรือลูกจ้างถึงแก่ความตาย สิทธิในการเบิกค่าใช้จ่ายให้ตกแก่ทายาทผู้ใดผู้หนึ่งที่อยู่กับข้าราชการหรือลูกจ้างขณะถึงแก่ความตาย แต่ถ้าไม่มีทายาทที่อยู่กับข้าราชการหรือลูกจ้างขณะถึงแก่ความตาย หรือมีทายาทแต่ไม่สามารถจัดการได้ ให้สิทธิในการเบิกค่าใช้จ่ายตกแก่ทายาทผู้ใดผู้หนึ่งที่ไม่ได้ไปอยู่ด้วย และถ้าทายาทผู้นั้นเดินทางไปจัดการเรื่องเบิกค่าใช้จ่าย ก็ให้มีสิทธิ์เบิกค่าใช้จ่ายสำหรับตนเองได้ เฉพาะการเดินทางกลับนะคะ ในการเดินทางและการขนย้ายสิ่งของให้ดำเนินการภายใน 180 วันนับแต่วันออกจากราชการ เลิกจ้าง หรือตาย ถ้าเกินต้องได้รับความตกลงจากกระทรวงการคลังค่ะ กรณีข้าราชการซึ่งถูกสั่งพักราชการหรือลูกจ้างซึ่งถูกสั่งพักการจ้าง จะเบิกค่าใช้จ่ายสำหรับตนเองและบุคคลในครอบครัว เฉพาะค่าเช่าที่พัก ค่าพาหนะ และค่าขนย้ายสิ่งของส่วนตัวเพื่อกลับภูมิลำเนาเดิม โดยไม่ต้องรอผลการสอบสวนถึงที่สุดก็ได้ค่ะ หากผู้มีสิทธิ์จะขอเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปยังท้องที่อื่นซึ่งมิใช่ภูมิลำเนาเดิม โดยเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางไม่สูงกว่า ให้กระทำได้เมื่อได้รับอนุญาตจากผู้บังคับบัญชา ซึ่งดำรงตำแหน่งอธิบดีขึ้นไป หรือตำแหน่งที่เทียบเท่าสำหรับราชการบริหารส่วนกลาง หรือผู้ว่าราชการจังหวัดสำหรับราชการบริหารส่วนภูมิภาคค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ฟังง่าย กระชับ ได้ความรู้กับกูรูการเงินการคลัง